สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา สวัสดียามค่ำคืนนะครับ ของวันที่ 11 นะครับ มื้อนี้ยายแต๋วนะครับ ได้เคี้ยวหมากคำแรกนะครับ พี่น้องบ้านเฮา หลังจากลูกชายหลาบ่ให้เคี้ยวหมากมาจักมื้อแล้วยายแต๋ว บ่ได้เคี้ยวหมากมาจักมื้อ
6 มื้อ
ได้ 6 มื้อนะครับ 6 มื้อให้เคี้ยวเทื่อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ได้เคี้ยวหมากคำแรกนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมไปซื้อหมากเส้นผีเส้นสางเส้นเจ้าที่ละมาให้ ผมบ่อยากซื้อตัวมันเป็นแซงนะครับ ขี้คร้านนะครับ บ่อยากให้เคี้ยวนะครับ เอาเบิ่งยายแต๋วนะครับ ไหนอุปกรณ์เจ้ามีหยังแหน่ มันมีหยังแหน่ แนวเคี้ยวหมากเจ้าเนี่ย
ใส่แต่หมากกับเปลือกเสียดนั่นแหละ
ใส่แต่หมากกับเปลือกสีเสียด เอาใส่ว่ายาเส้นสี สีแขวบ่เห็นสีน่ะ เออ ก็ได้ละตัวนั้น คือบ่สี ไปลอยสูบอีกได๋ ไปลอยสูบในห้องน้ำอีกได๋ ว่าแต่ลูกชายบ่ฮู้ติเนาะ ลอยสูบในห้องน้ำพุ้นแหล้ว กินยาสูบมันก็ตำหัวดัง คนเขาบ่สูบตั๊ว เขาก็เห็นตั๊ว เออ แต่เป็นข่อย ข่อยสูบเอาดีกว่า โหดสีแขวเอ้ย ใส่ยิงแขวให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งผลของการเคี้ยวหมาก น่ะ ทั้งแขวลอน หอมเพิ่นดีเนาะ เป็นจั่งใดรสชาติ อื่นเอาอยู่บ่นี่ หรือหย่ำไปซื่อๆ บ่แม่นร้อยอื่นแล้วบ่
สิกลืนเฮ็ดหยังเอ้ย
ฮะ ไสกะต่าหมากเจ้าน่ะ มันมีหยังแหน่ เอามาโชว์พี่น้องบ้านเฮาเบิ่ง อธิบายไปติล่ะ อธิบายแต่ละอย่าง จกออก ปง เว้าในติล่ะ เออ อธิบายติล่ะ
หยังเด้อมึงเด้อ เปลือกก็บ่มี หยังก็บ่มีกู
อธิบายเบิ่งกะต่าหมากเงินล้านเจ้านี่มีหยังแหน่ อธิบายแล้วก็เอายัดใส่กะต่าหมากคืนมา เออ เอาออกมาวางไว้ข้างนอกแล้วเอาหลบเข้าไปไว้ อธิบายให้พี่น้องบ้านเฮาฟังทีละอย่าง ใจเย็นๆ
นี่ก็
อีหยังน่ะ เปิดโชว์เบิ่งพี่น้องบ้านเฮา อีหยังนี่
หมากขมบ่
ของเจ้าของแท้ๆยังบ่ฮู้
หมดแล้ว
อีหยังหมดแล้ว
หมากขมกูอยู่เฮือนนะ
อย่าไปเว้าเรื่องอยู่เฮือน เว้าเรื่องอยู่นี่ นี่อีหยังนี่ เปิดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง สิไปยัด
ปูน
ปูน เปิดให้เขาเบิ่งแหน่ติล่ะ อ๋อ ตลับปูนเพิ่นนะครับ เอ้ย เอา เฮ็ดซ่าๆเด้ล่ะพี่น้องเขาถ้าเบิ่ง อีหยังนั่นโยนปั๊บ อย่าโยน
หมาก
อีหยัง หมากอีหยัง
หมากอีแปะ
หมากแห้ง หมากแห้งฝาน อีหยังนั่น ตลับอีหยังตัวนั้นวางปึ๊บน่ะ
มันตลับยาดม
ไอ้ยาดม ยาดมเฮ็ดอีหยังหรืออีหยัง
ยาดม
ยาดมซื่อๆ โอ้ย เอา เก็บ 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 อันนั้นอีหยังน่ะ ในมือน่ะ อีกอันหนึ่งน่ะ
นวด
นวดจังได๋ เปิดเบิ่ง เปิด เปิด นวดอีหยัง นวดผีปอบอยู่บ่ หรือนวดอีหยัง
นวดทาศพ
อ๋อ นวดทาศพ เอาใส่ อิหยัง ตัวนั้นไปแช่ไว้มันสิได้เคี้ยวหลายมื้อ
แช่เขาเอาไว้นี่ละ
เอาไว้นี่ก็เคี้ยวตลอดติ ถ้าแช่โดนๆ เคี้ยวเทื่อนึง เอาตัวนี้ยังนี่เขาเอิ้นหยัง มีดสนาก ยกขึ้นเบิ่ง ยกมีดสนากเบิ่ง
เอ้ย มีดสนากนี่
เฮ้ย ให้พากย์หนังสือก็บ่ได้ ขนาดของเคี้ยวเจ้าของแท้ๆ อิหยังนั่น
เอามาหนวด
หนวดก็เฮ็ดให้เขาเบิ่งนี่ติ เฮ็ดแนวใด
หนวดบักพร้าว
หนวดบักพร้าวอะ ประโยชน์มันมีหยังท่าน่ะ
เอาหุงเอา
บ่ ข้อยถามว่าประโยชน์มันมีหยัง เพื่อเขาอยากฮู้ คนเขาอยากเคี้ยวหมาก เขาอยากฮู้
มันก็ฆ่าครบ อย่าให้มันล่ามมือแล้ว
อย่าให้มันล่ามจังได๋ ข้อยเห็นเคี้ยวยามใดก็เห็นแต่ติดสะติดสายอยู่
ผู้ลางคนก็เคย
บ่ผู้ลางคนละเจ้านั่นละ บ่ต้องเว้าคนอื่นดอก เว้าเจ้าเองนี่ละ เตือนแล้วเตือนอีก บ่มีจังได๋
โอ้ บ่มีหัก
แหม ความแซ่บ แซ่บบ่ บ่แม่นร้อยอื่นละบ่ อย่าไปร้อยอื่นนะหมากเด้ มื้ออื่นล้างเลยเด้กระปุกนี่ เคี้ยวแล้วมื้ออื่นล้างเลยเด้กระปุกนี่ ยินบ่ มึงอย่าอื้อได๋ ข้อยหลบมาน่ะเห็น ข้อยเสื่องได๋
ตลอด บ่เคยเอาไว้หรอก
<laughs> บ่เคยเอาไว้หน้าห้องน้ำ ข้อยซะ เหียซะอีก เออ เอาเป็นจั่งใด ได้เคี้ยวหมากคำแรกมื้อนี้เป็นไง สิตายง่ายบ่ หรือสิอายุยืน
มีแฮง
ฮะ
มีแฮง
มีแฮง โอ้ย ข้อยว่าบ่เคี้ยวหมากยังมีแฮง มีหน้า มีสัน ได้เคี้ยวหมาก ว้าย บ่ทรงคือดอกเจ้า
มาคือมาก็
โอ้ย ข้อยบ่เชื่อดอก
เคี้ยวงาบุกนุ
หน้าบูดเด้อคนโซ่เนาะ เอา มีหยังสิฝากให้พี่น้องบ้านเฮาแหน่ สิปิดคลิปแล้ว มีหยังสิอวยพรเขาแหน่ เงียบปึ๊บ แค่นี้ละ บ่มีหยังก็บ่มีแล้ว คนบ่ฮู้เนาะ
มีหยังมีแต่คำหมาก
โอ้ย คำหมาก เอ้า คายถิ่มเฮ็ดหยัง มีหยัง เขาถามว่ามีหยังสิอวยพรลูกหลานแหน่นี่ เอ้า สิปิดคลิปแล้ว
บ่มีหยังดอกน้องนุ่งเอ้ย
บ่มีหยังดอก โอ้ย สั่งก็สมควรอดแล้วล่ะ บ่มีหยังอวยพรเขาก็สมควรอดหมากแล้วล่ะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อยากก็เก็บเคี้ยว